วันที่ 15 กันยายน 2568 ศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณ แก่ผู้เกษียณอายุราชการกระทรวงศึกษาธิการมากกว่า 50 ราย ณ หอประชุมคุรุสภา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวแสดงมุทิตาจิต ยกย่องผลงานและคุณูปการที่ข้าราชการได้สร้างผลงานที่นับเป็นความสำเร็จในแต่ละงานของหน่วยงานที่เข้าไปรับผิดชอบมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงชีวิตในการรับราชการที่กระทรวงศึกษาธิการ ขอบคุณที่ร่วมพัฒนาการศึกษาไทย พร้อมเชิญชวนผู้เกษียณทุกท่านที่มีศักยภาพกลับมามีส่วนร่วมในงานของกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิที่จะนำความรู้และประสบการณ์ที่มีในช่วงที่รับราชการมาช่วยให้คำแนะนำในการดำเนินงานของสำนักงาน องค์กรในกำกับ และหน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังอวยพรให้ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตหลังเกษียณ ดูแลสุขภาพ และขอให้ทุกท่านภาคภูมิใจในผลงานที่สร้างไว้ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย พวกเราชาวกระทรวงศึกษาธิการขอแสดงความชื่นชมท่านเสมอตลอดไป